แม่อุ้มลูกกระโดดลงมา กระแทกกับพื้นข้างล่าง มีทั้งคนเสียชีวิตและคนบาดเจ็บนะครับทาวน์โฮมแห่งนี้อยู่ในพื้นที่เขตยานนาวาคนในบ้านเนี่ยมีทั้งหมด 4 คนตกใจ ไม่รู้จะทำยังไงดีก็กระโดดลงมาจากบ้านนี่แหละเพราะว่าบ้านเนี่ยไฟไหม้อย่างแรงเลย เจ้าของบ้านบอกว่าไอตอนเกิดเหตุไฟไหม้ทุกคนหลับกันอยู่ จู่ๆไฟไหม้ชั้น 2 แล้วมันลามอย่างรวดเร็ว ก็เลยตะโกนเรียกบอกทุกคนในบ้านที่หลับอยู่ให้ตื่น แล้วหนีออกจากบ้านมันลงมาทางข้างล่างไม่ได้ไง
ครับ
ต้องกระโดดจากชั้น 2 ลงมาพร้อมกับลูกชายคนโต
แต่ไฟเนี่ยมันลามไปที่ชั้นด้านบน ซึ่งเป็นจุดที่ภรรยาอาศัยอยู่ ภรรยาก็เลยตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้น 4 มาพร้อมกับลูกชายคนเล็กอายุ 10 ขวบ
ครับ
ปรากฏว่าภรรยาของเจ้าของบ้านเสียชีวิตทันทีนะครับ ส่วนลูกคนเล็กเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
โอ้ ครับ
นั่นหมายความว่าแม่ลูกเสียชีวิตทั้งคู่เลย วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องประสานกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุของต้นเพลิงต่อไปว่าเกิดจากอะไรกันแน่